วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาพูดคุยกับโยมแม่โยมแม่ก็เลยเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังเป็นธรรมทานก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันว่าชีวิตโยมแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปประสบพบเจอรวมถึงการพัฒนาจิตใจอย่างไรบ้างอ่ะโยมแม่เชิญเลยครับ
แม่ก็พัฒนาจิตใจช่วงนี้ก็จะกิน
อืม
ถือศีลกินเจ
อืม
สงบปากสงบคำแบบไม่ไม่ไม่ต่อล้อต่อเถียงกับใคร
อืม ครับ
แล้วก็ฟัง แม่ชีบรรยายธรรม
อืม
ก็เก็บข้อคิดดีๆมา ปฏิบัติกับตัวเอง
ครับ
เช่น
เรื่องเช่น
เช่น เรา เราต้อง แบบดูใจเราอ่ะ
อืม กลับมาดูแลใจเรา
ใช่ ไม่ให้ สิ่งที่เราไม่เราโมโหโกรธอะไรเงี้ย ถ้าเราห้ามตัวเองได้มันก็เป็นผลดีใช่ไหม
อืม ครับ อืม
แม่เมื่อวานนี้แม่เดินมาบอกตัวว่า มีคนเขาไม่พอใจที่แม่ให้อาหารหมา
อืม
พอหมาเนี่ยมันเห็นแม่เห็นได้ยินเสียงแค่รถ ขับไปมันรู้แล้วว่าเป็นแม่ มันก็จะวิ่งตามมา เขาเป็นผู้ชายเขาก็ถือไม้ คนหนึ่งก็ถามว่าทำไมถือไม้เป็นไรเขาบอกว่าจะไว้ตีหมา
อืม
ญาติ ญาติมันมา
อืมเข้าใจพูดประชดใส่เรานะ
มันก็เลยตาม ใช่ แม่ไม่เป็นผู้ชาย
อืม
จิตใจแคบ
ครับอืม
ใจเราก็เต้น
เพราะ
อยากจะออกไป เหมือนปะทะ
อืม
แต่มันไม่
ไปตอบโต้เขาล่ะอืม
อ่าแต่มาคิดอีกทีปล่อย ปล่อยวาง
ครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อืม อื
เออ แม่ก็เลยว่า
ม
พอเช้าตื่นมามันก็รู้สึกไม่ ไม่มีอะไร
ครับ
แม่เลยคิดว่า เออ ถ้าเป็นก่อนเนี้ย อะไรจะเกิดขึ้นนะ มันคงไม่ใช่อย่างนี้
อืม เข้าใจเชียว
แต่นี้พอเราเป็นอย่างนี้แล้วมันรู้สึกสบายแม่ว่าเออ
อืม
ปล่อยเข้าไป
อืมถ้าโดยสรุปให้ฟังก็คือมีธรรมะในใจแล้วใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าฉลาดในเรื่องของภาวะอารมณ์ความคิดที่ไม่พร้อมที่จะเอ่อไปต่อล้อต่อเถียงหรือทำให้เกิดปัญ่หาขึ้นจะบอกว่าเรื่องนี้พอดีพระก็สรุปให้ฟังก็คือเอ่อถ้าลองสรุปใจความโยมแม่ฟังคือโยมแม่ท่านเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้อาหารสุนัขอยู่แล้วทีนี้การให้อาหารสุนัขของโยมแม่เนี่ยท่านจะให้ในระหว่างทางที่ท่านเดินทางกลับซึ่งพระเนี่ยเห็นมาแต่ก่อนบวชตั้งแต่เล็กๆจนแบบปัจจุบันท่านก็ยังทำอยู่ทีนี้เวลาที่ไปให้อาหารสุนัขเนี่ยในที่ที่ท่านไปมันก็เลยเป็นที่แห่งบุญหรือที่แห่งคนที่สามารถสร้างบุญกับพื้นที่นั้นได้แต่แน่นอนมันไม่ใช่หมายถึงว่าสิ่งที่เราไปทำมันจะดีต่อทุกคนคือเราทำให้สิ่งมีชีวิตไร้ค่าเนี่ยมันเกิดประโยชน์แต่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช ใช่บางคนเขาก็ไม่ชอบ
คนที่เขามองไม่เห็นประโยชน์เขาก็จะเพ่งโทษมาที่เรา ทีนี้ถามเหมือนกันก็คือในพื้นที่เดียวกันเนี่ยอีกคนกำลังสร้างสุขแต่อีกคนก็กำลังสร้างทุกข์ให้กับตนเอง และที่สำคัญแปลกมากเลยเวลาที่เราทำดีหรือทำอะไรก็แล้วแต่มักจะมีคนที่เห็นต่าง หรือว่ามีคนที่ไม่เข้าใจในการทำดีของเรา แต่สิ่งสำคัญที่โยมแม่บอกนะครับบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเขา แต่มันอยู่ที่ตัวเราว่าจะมองใจเรายังไง แสดงว่าถ้ามองด้านดีก็คือโยมแม่พัฒนาใจขึ้นแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเอาชนะสิ่งร้ายๆของเรื่องราวเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้เท่านั้นเองวันนี้